คือถ้าท่านไม่มาคือสนามด้วยความที่สนามเนี่ยมันเป็นสนามเลือกตั้งใหญ่ค่ะทุกคนก็จะคาดหวังเห็นภาพคุณทักษิณได้ออกมาจากเรือนจำไปเดินสายช่วยหาเสียงอย่างเงี้ยคุณณัฐวุฒิประเมินว่าถ้ากระทบเนี่ยมันจะกระทบหนักขนาดไหนอะคะ
ผมว่า แรงสนับสนุนมันจะมาที่พรรคเพื่อไทยเอานะครับดูกันดีๆ
คะแนนสงสารหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าคะแนนสงสารหรือคะแนนปฏิเสธสิ่งที่เรียกว่าความอยุติธรรม
ค่ะค่ะ
ผมว่าแรงพวกนั้นเนี่ยมันเป็นแรงขับที่ไม่ธรรมดาในใจคนนะครับ ดังนั้นถ้าหากท่านนายกทักษิณต้องอยู่ข้างใน ไม่สามารถจะออกมา ตามหลักการตามหลักเกณฑ์ได้คือในที่นี้ผมไม่อยากจะเอาช่วงเวลาของการเลือกตั้งเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเขายุบสภากันวันนี้เลือกตั้งกันเดือนหน้าแล้วถ้าท่านยังไม่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านก็ออกมาไม่ได้อยู่ดีถูกไหมครับ
อืมค่ะค่ะ
นั้นประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เลือกตั้งแล้วท่านได้ออกมาหรือไม่ ประเด็นมันอยู่ที่ถ้าเข้าหลักเกณฑ์แล้วเนี่ย ท่านจะได้รับสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องหรือไม่
ค่ะ
มันอยู่ที่ตรงนั้น ซึ่งหากมันไปตรงกับช่วงเวลาเลือกตั้งพอดี ผมว่าผู้คนเขาก็จะได้ใช้วิจารณญาณแหละครับ
คือถ้าไม่ออกมาเนี่ยคนก็อาจจะมองได้นะว่าคุณทักษิณถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างที่คุณณัฐวุฒิมองอย่างเงี้ยคะแนนตรงนี้มันอาจจะไหลมาที่เพื่อไทยก็ได้ถูกไหมคะ
ก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าผมยังไม่อยากไปประเมินอะไรแบบนี้ตอนนั้นตอนแบบนั้นตอนนี้ครับเหตุผลอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะคือเราไม่ควรจะหยิบเอาชะตากรรมที่แบกรับความอยุติธรรมของใครก็ตาม
อืม
มาคำนวณเป็นคะแนนหรือความนิยมทางการเมืองของพรรคการเมือง
ค่ะค่ะ
ผมว่าพรรคการเมืองเนี่ย ก็ต้องผลักดันนโยบาย ต้องเสนอแนวทางแก้ปัญหาประเทศต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วยองค์คาพยพทั้งหมดที่พรรคมี
อืมอืม
ส่วนถ้าประชาชนจะเห็นว่าใครหรือพรรคใด แบกรับความอยุติธรรมและถูกกระทำไม่จบไม่สิ้นมาตลอดแล้วจะเพิ่มแรงสนับสนุน ก็เป็นเรื่องการตัดสินใจของประชาชนครับ